หนาวมากทุกคนวันนี้ติดลบสององศา หนาวที่สุดตั้งแต่ที่เคยมาอยู่ที่อังกฤษแล้วแหละ มาอยู่เกือบห้าเดือนเนาะก็ข้างบนถ้าเป็นแถวสกอตแลนด์รู้สึกติดลบเจ็ดองศากันเลยทีเดียว คงเป็นผลมาจากพายุหิมะที่มันเข้ามานะครับเนี่ยที่ถ้าใครได้ติดตามข่าวก็จะเห็นว่ามันจะมีพายุเข้ามาทางอังกฤษทางอเมริกาอะไรตรงเนี้ยทีเนี้ยเมืองนี้นะครับที่จะพาไปดูวันนี้คือเมืองเดอแรมออกจากเมืองลีดมาสักประมาณชั่วโมงครึ่งบรรยากาศรอบๆเมืองก็จะเป็นประมาณนี้นะ สวยไหมทุกคนสวยเนาะแล้วก็มีสายน้ำไหลกลาง กลางเมืองผ่ากลางเมือง แล้วก็ปราสาทตัวเนี้ยคุ้นไหมทุกคนโด่งดังมากนะ แล้วก็เป็นวิวเป็น check-in point เป็น viewpoint ของเมืองนี้เลยทีเดียวก็คือ เป็นปราสาทที่ถ่ายทำหนัง Harry Potter นั่นเองนะคุณนะครับ นี่คือใครมาที่นี่ก็จะต้องมาแวะเวียนตรงนี้เป็น River Walk ก็คือโซนที่เป็นแหล่งช้อปปิ้งร้านอาหาร ขายของต่างๆ ก็จะอยู่ในโซนนี้ ก็ถ้าเพื่อนเพื่อนได้มีโอกาสมาที่นี่ก็อย่าลืมแวะมานะครับ นี่คือ River Walk ก็จะมีร้านค้าอะไรต่างๆ มากมาย คนไทยก็อยู่เยอะนะเมืองนี้ครับก็มีร้านอาหารไทยหลายร้านอยู่เหมือนกัน บรรยากาศทั่วๆไปทุกคนพาชมได้เท่านี้วันนี้ เพราะว่าบรรยากาศก็คืออึมครึมไม่ค่อยมีแสง แล้วก็บ่ายสี่โมงห้าโมงเย็นเนี่ยก็เป็นสภาพนี้แล้วทุกคนสี่ห้าโมงเย็นขากลับเป็นไงครับ อย่างนี้เลยสวยเนาะ